อ่ะอ่ะอ่ะที่เห็นโฟร์โพสท่าแบบนี้นะคะ เราไม่ได้อยู่กันที่คาเฟ่หรือว่าโรงแรมที่ไหนนะคะ แต่ว่าเราอยู่กันที่โครงการ Anasiri รามคำแหง Grandvarin คุณโฟร์ ต้องบอกก่อนนะคะ ถ้าใครไม่รู้ต้องคิดว่าเราอยู่คาเฟ่แน่ๆ เพราะว่าสวยมาก เขาได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ และโฟร์จะพาคุณไปชมบ้านที่สวยขนาดไหน ไปค่ะ ตามโฟร์มาเลยค่ะ เข้ามาที่คลับเฮาส์นะคะ เราจะเจอกับห้องโถงรับแขกค่ะ ซึ่งเขาออกแบบช่องลมมาให้ด้วยนะคะ ให้ความรู้สึกเหมือนเราอยู่รีสอร์ทเหมือนมาเที่ยวเลยค่ะ สามารถรับรองแขกชั่วคราวได้ หรือว่าใครที่อยากพักผ่อนเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ก็สามารถทำได้ค่ะ ซึ่งที่นี่เขาตกแต่งเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้รำๆสวยๆนะคะ เพิ่มความรู้สึกเหมือนเราอยู่รีสอร์ทขึ้นไปอีกค่ะ พอเราเดินเข้ามาด้านในยังมีห้อง kids room ด้วยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกแล้วอยากจะพาลูกมาเล่นที่นี่ก็สามารถทำได้ค่ะ ว้าวเขาตกแต่งสวยมากๆ ขนาดโฟร์เห็นเองยังอยากเล่นเองเลยค่ะ แถมไม่ต้องห่วงเรื่องอากาศร้อนเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาติดแอร์ในห้อง kids room มาให้เรียบร้อยแล้ว สบายๆเลยค่ะแบบนี้ ต่อไปโฟร์จะพามาดูจุดไฮไลท์ของโซน outdoor กันค่ะ ก็คือสระว่ายน้ำของโครงการ Anasiri รามคำแหง ซึ่งที่นี่นะคะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือ เป็นสระที่มีความกว้างพอสมควรเลยค่ะ แล้วก็มีโซนนั่งพักผ่อนริมสระมาให้ด้วยสำหรับโซนสระเด็กนะคะ ก็มีสไลเดอร์มาให้ด้วย น่าจะถูกใจลูกๆหลายคนเลยนะคะ หรือว่าใครที่อยากมานั่งพักผ่อนหรือว่าจะมาว่ายน้ำออกกำลังกาย หรือว่าทำกิจกรรมก็สามารถทำได้ค่ะ ขึ้นมาชั้นสองของคลับเฮาส์นะคะ เขายังมีฟิตเนสที่เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ใครที่เป็นสายออกกำลังกายนะคะ คุณมีเวลาเต็มที่เลยค่ะ ส่วนกลางยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ ยังมีอีกโซนหนึ่งโซนนี้จะเป็น Well Park ค่ะ เป็นสนามเด็กเล่นที่เสริมสร้างพัฒนาการให้กับเด็กๆ ด้านในยังมี Anasiri Backyard นะคะ เป็นแปลงพืชผักสวนครัว ที่ลูกบ้านสามารถนำไปทำอาหารกันได้ค่ะ ค่าส่วนกลางต่อเดือนของที่นี่เริ่มต้นที่ ห้าสิบสี่ บาทต่อตารางวานะคะ และก่อนที่คุณจะเข้ามาในโครงการ เขามีระบบรักษาความปลอดภัยแบบ รีฟ ยี่สิบสี่ ด้วยค่ะ โครงการ Anasiri รามคำแหงนะคะ มีแบบบ้านด้วยกันทั้งหมด สี่ แบบนะคะ แบ่งเป็นทาวน์โฮม สาม แบบก็คือมีชื่อว่า ครีส มาจอกา แล้วก็คอซิกานะคะ ส่วนบ้านแฝดสองชั้นนะคะ จะมีชื่อว่า SARDINIA นะคะ ซึ่งก็อยู่ทางด้านหลังของโฟนนั่นเองนะคะ เขาจะมีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ตารางเมตร มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ แล้วก็ สอง ที่จอดรถค่ะ เป็นการออกแบบที่ไม่เหมือนกันเลยนะคะ อย่างทางฝั่งขวาของโฟนค่ะ จะเป็นหลังคาทรงจั่วที่มีการหันออกทางด้านนอก ส่วนทางฝั่งซ้ายจะเป็นหลังคาทรงจั่วที่หันเข้าด้านข้างนะคะ ตำแหน่งของหน้าต่างก็จะต่างกันเล็กน้อยนะคะ และทั้งสองหลังนี้จะมีห้องเก็บของมาให้ด้วย ให้เราสามารถเก็บของได้มากขึ้นค่ะ ทางเข้าออกก็จะมีถึงสองทางนะคะ โดยประตูหลักนะคะ เข้าไปก็จะเจอกับห้องรับแขกค่ะ ส่วนประตูรองก็จะติดกับห้องครัวนะคะ เวลาที่เราซื้อของเข้าบ้านเยอะๆ ก็สามารถเข้าที่ประตูรองได้เลยค่ะ เพื่อความสะดวกที่มากขึ้นนะคะ บ้านทั้งสองหลังนี้ถูกออกแบบมาเหมือนกันนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามจุดหกเก้า ล้านบาท บรรยากาศสบายๆ โทนบ้านอบอุ่น แต่ยังแฝงความสดใสนะคะ มีความแตกต่างที่โดดเด่นไม่ซ้ำใครค่ะ อยากรู้ไหมคะว่าภายในเป็นยังไง วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูทุกซอกทุกมุมจนอยากย้ายเข้าอยู่กันเลยค่ะ พร้อมไหมคะ ไปค่ะ ไปดูบ้านในฝันกันเลย เข้ามาในบ้านนะคะ เราจะสัมผัสได้ถึงความเมดิเตอร์เรเนียนเลยค่ะ และจะเห็นได้ชัดเลยว่า เขาออกแบบมาให้มีช่องรับแสงธรรมชาติเยอะมากๆ ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็ปลอดโปร่งโล่งสบายนะคะสำหรับโซนแรกที่เราจะเจอนะคะ จะเป็นโซนรับแขกนะคะ เราสามารถนั่งชมทีวี จิบชากาแฟได้สบายๆเลยค่ะ ด้วยพื้นที่กว้างขวางแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นโซนรับประทานอาหารค่ะสำหรับโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ เขามีการเพิ่มพื้นที่โซฟาเข้ามาค่ะ ออกแบบได้น่าสนใจมากๆนะคะ เราสามารถเพิ่มกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ การทำงาน หรือว่าจะเป็นการนั่งรับประทานอาหารนะคะ เราสามารถทำได้หมดเลยนะคะ และสำหรับทางด้านหลังโซฟานะคะ เราสามารถมองเห็นวิวสวนได้แบบนี้เลยค่ะ สำหรับใครที่มีสัตว์เลี้ยงนะคะ เราสามารถ built-in บ้านน้องหมาน้องแมวได้แบบนี้ด้วยค่ะ และจะมีอีกโซนหนึ่งเราก็สามารถวางเป็นส่วนรับประทานอาหารของน้องหมาน้องแมว ที่ติดอยู่กับครัวฝรั่งทางด้านนี้ได้ด้วยนะคะ สำหรับโซนด้านหลังโซฟานะคะ ก็จะมีในส่วนของครัวฝรั่งมาให้ด้วย เราสามารถจัดปาร์ตี้เล็กๆได้เลยค่ะ เขามีการออกแบบพื้นที่มาให้ใช้งานได้ดีและใช้ได้คุ้มมากๆนะคะ หันไปตรงข้ามเราจะเจอกับห้องน้ำของโซนชั้นหนึ่ง เราสามารถใช้งานได้สะดวกสบายเลยค่ะ ต่อไปเราไปดูโซนครัวถัดไปกันเลยค่ะ สำหรับโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนครัวปิดหรือว่าครัวไทยซ่อนอยู่นะคะ เขามีการออกแบบเคาน์เตอร์ปูนมาให้แบบนี้เลยค่ะ สะดวกเวอร์ และติดกันก็จะมีห้องล็อบบี้ที่เราสามารถออกแบบเป็นห้องซักรีดได้ค่ะ ก็จะมีโซนแขวนผ้าเครื่องอบผ้าหรือว่าจะเป็นโซนเก็บผ้านะคะ เราสามารถออกแบบได้ตามสไตล์ของเราเลยค่ะ และยังมีประตูเชื่อมออกไปทางด้านนอกด้วยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันเลยค่ะ ขึ้นมาชั้นสองเราจะเจอกับห้องนอนเล็กสองห้องนะคะแล้วก็ master bedroom เราจะพาไปชม master bedroom กันก่อนเลยค่ะ และนี่ก็คือห้อง master bedroom นะคะ เขามีการตกแต่งให้มีช่องรับแสงธรรมชาติทั่วห้องเลยค่ะ ทำให้รู้สึกปลอดโปร่งสบายมากๆนะคะ แล้วก็มีเพดานสูงถึง สามจุดห้า เมตรเลย เขามีการจัดตกแต่งแบ่งโซนเป็นสัดส่วนมากๆนะคะสำหรับโซนนี้ Walk-in Closet เราสามารถแต่งหน้าแต่งตัวโซนนี้ได้เลยนะคะ และในส่วนของห้องน้ำก็มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ มีหน้าต่างบานกระทุ้งระบายอากาศพร้อมสุขภัณฑ์ครบเลยค่ะ ว้าว เข้ามาในห้องนี้นะคะ ให้ความรู้สึกอยากกินมาร์ชเมลโล่ขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ห้องนอนนี้ตกแต่งเป็นห้องนอนผู้หญิงนะคะ สามารถวางเตียงได้ สามจุดห้า ฟุต ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ให้เข้ากับพื้นที่จะทำให้ดูไม่ทึบเลยนะคะ แอบวางโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ตู้เสื้อผ้าได้อีกด้วยนะคะ ต่อไปเราไปดูห้องนอนสามที่เขาตกแต่งเป็นห้องเด็กผู้ชายกันค่ะ สำหรับห้องนอนสามนะคะ จะมีขนาดใหญ่กว่าห้องนอนสองเพียงเล็กน้อย สามารถวางเตียงห้าฟุตได้ แล้วก็ยังมีพื้นที่ระเบียงที่เราสามารถเปิดไปใช้งานได้อีกด้วยนะคะ เหมาะสำหรับวัยรุ่นที่อยากมีพื้นที่ส่วนตัวเพิ่มอีกค่ะ แต่ว่าในส่วนของระเบียงจะไม่มีหลังคานะคะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ จะอยู่ตรงกลางที่ให้ห้องนอนสองและห้องนอนสามใช้ห้องน้ำร่วมกันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับแบบบ้าน SARDINIA หลังนี้ ในโครงการ Anasiri รามคำแหงจากแสนสิรินะคะ บอกเลยว่าที่นี่ไม่ใช่แค่บ้าน แต่เป็นพื้นที่แห่งความสุขที่รอให้คุณมาเติมเต็ม จะครอบครัวใหญ่หรือว่าครอบครัวเล็ก หรือว่าคุณจะอยู่คนเดียวก็ฟินได้ทั้งหมด เพราะที่นี่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะคะ ซื้อบ้านกับเราดียังไง ที่แน่ๆ คุณจะได้บ้านในราคาพิเศษ และสิทธิพิเศษก่อนใคร เรายังให้ความสะดวกสบายเรื่องสินเชื่อให้ด้วย ไม่ต้องยุ่งยากในการดำเนินเอกสารเอง หรือขอกู้บ้านไม่ผ่านสักที หมดความกังวลตรงนี้ไปได้เลยค่ะ เพราะเราดำเนินเรื่องสินเชื่อให้ฟรี เรายังพาลูกค้าชมโครงการฟรี ดูแลแบบ วี วี ไอ พี ทางเราจะประเมินสินเชื่อให้ทราบภายในหนึ่งวัน รวดเร็ว ไม่ต้องรอยุ่งยาก แถมไม่ต้องเหนื่อย จะมีบ้านทั้งทีต้องสะดวกสบายและ save เวลาให้สุด สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ตามช่องทางด้านล่างนี้นะคะโฟจะพาคุณไปชมบ้าน บ้านหรูแบบบันเทิงบันเทิงแบบนี้ ได้ความรู้พิเศษก่อนใคร Friendship Home ให้เราเป็นเพื่อนคุณดูแลเรื่องบ้าน สำหรับวันนี้ขอตัวไปนอนฝันถึงบ้านหลังนี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย